นี่ครับ มื้อนี้จะมาเว้าเรื่องหญ้ากินนีสีม่วงตัดมาให้งัวแล้ว กินดีครับ มีแต่โตกินดีดีเลยครับ เกี่ยวก็ง่าย เกี่ยวแล้วก็เอามาให้มันเลยครับ นี่ครับภารกิจยามมื้อแลงก่อนจะกลับบ้านนี่ครับ เอางัวเข้าคอกเอาหญ้าให้มันครับ มีโตกินแซ่บๆ เอ้ย มักคือหยังนี่ครับ หญ้ากินนีสีม่วง มันบ่ยาวเกินไปครับ มันพอดีกับกับมันกินบ่ต้องไปสับบ่ต้องไปตัดไม้ ก็เกี่ยวมาก็โยนให้มันได้เลยครับ จั่งซี้ล่ะครับแต่ละตัว มักแรงครับ อืม มีอีกบ่มันว่า เกี่ยวมาหลายหลายโลด มัก อืม นี่ล่ะครับภารกิจก่อนจะกลับบ้านยามมื้อแลง เอางัวเข้าคอก เอาหญ้าให้มันกินแล้ว จั่งสิได้กลับ กินกินไป นี่ล่ะชีวิตของคนเลี้ยงวัวครับ ถ้าเรามีหญ้าในนาเราเอง เราก็บ่ต้องไปเกี่ยวไกล เกี่ยวอยู่ในสวนที่เราเฮ็ดไว้ก็สำบาย บ่ต้องไปตะลอนหาเกี่ยวหม้องอื่นครับ ถ้ามีงัวสามตัวสี่ตัวไป เราก็ต้องปลูกหญ้าครับ มันก็สบายขึ้นกว่าเราสิไปตะลอนหาครับ นี่ล่ะพวกเลี้ยงวัวมือใหม่ทั้งหลายก็ ถ้าคิดจะเลี้ยงวัวก็เตรียมหญ้าเตรียมแปลงหญ้าไว้ให้พร้อม งัวน่ะมันหาง่ายครับ หาเลาะเบิ่ง ไปแปลงหญ้ากว่าจะปลูกมาได้มันต้องใช้เวลาอยู่เดะครับ เตรียมแปลงหญ้าเตรียมหญ้าให้พร้อม เตรียมคอกให้ดีให้พร้อม เราก็จั่งไปหาซื้องัว สบายครับตอนนี้ หญ้ากินนีสีม่วงก็เป็นตัวเลือกทางหนึ่งครับสำหรับทางบ้านเราครับ ก็นิยมกันปลูกหญ้านี่ล่ะหลายครับ ตัดง่ายกินง่าย งัวก็มักครับ กิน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  กินมันอิ่ม นี่แหละครับ ความผูกพันของคนเลี้ยงงัวกับงัว จะยากปานใดก็ต้องไปหาเกี่ยวหญ้ามาให้มันกิน อืม มันเป็นเจ้านายงัวนี่ครับ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เอาหญ้าให้งัวยามมื้อแลงซื่อครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อ ขอบคุณครับ